ข่าวสารของกลุ่มพลังใหม่ทุกแพลตฟอร์มนะครับทาง YouTube TikTok Fanpage IG ชื่อเดียวกันนะครับ @พลังใหม่นะครับ ทีมผู้บรรยายครับผมเป็กกี้ไม่มีหมดพร้อมด้วยคุณพิเชษฐ์เรือนอินแล้วก็คุณเชื้อชายจินการนะครับตอนนี้ไปร่วมลุ้นกันครับกับการถ่ายทอดสดคู่แรกนะครับ เชิญครับคุณนกครับ
มาแล้วครับดาริเมตแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ รุ่งอนันต์วเวียงสะครับอัตพลเผ่าจินดาครับ กับทางด้านวัย 19 ปีครับ 178 เซนติเมตรนักสู้จากเวียงสะสุราษฎร์ธานีนะครับ ลุงเทคโนครับเป็นหัวหน้าคณะมีอาจารย์ตั้มครับเป็นสตาฟเทรนเนอร์ คู่ต่อกรมุมน้ำเงินครับพยัคฆ์ ชนอาร์ตชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมนะครับ แม่ชื่อหน้าจอนั้นอาจจะผิดนิดนึงครับแฟนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นชื่อจริงว่าสราวุธชูมณีครับเจ้าต้านะครับวัย 16 ปี 160 เซนติเมตร มี อาจอมคนนครครับเป็น staff trainer 42 ชนะ 38 แพ้ 12 อ้าว 3 ฟอร์มหลังซะหน่อยครับคุณเป๊กกี้ครับ
ติดตามชมกันนะครับสำหรับ3ฟอร์มหลังของรุ่งอนันต์วอวิงสะนะครับช่วงนี้สดเหลือเกินนะครับมาทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับชนะมา4ไฟต์ติดแล้วนะครับก็โดยฟอร์มของเขานะครับก็มีอย่างชนะน็อกยก4ซุปเปอร์แม็กโรงเรียนเตรียมอุดมที่จังหวัดสุราษฎร์ชนะปานดำสวนน้ำทานคีรีสุราษฎร์ล่าสุดนะครับชนะน็อกยก1ตีอำมหิตแจ็คกี้ยิมนะครับที่ราชดำเนินแห่งนี้ส่วนมุมน้ำเงินนะครับพยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับหรือคมพยัคฆ์กอจันนีชนะน็อกยก4 10 เอกสอภัยดำที่ดอนเมืองแพ้น็อกยก4เดชอนันต์วอเวียงสะที่ดอนเมืองล่าสุดนะครับชนะดอนกำเล็กลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทที่ราชดำเนินแห่งนี้พิกัดชกนะครับ113 ปอนด์ครับ
คู่แรกวันนี้นะครับ นักชกฟอร์มสดรูปร่างช่วงชกสูงยาวจริงๆครับรุ่งอนันต์วอเวียงสะ4ไฟหลังชนะรวด พยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิมครับน้ำเงิน เตี้ยล่ำนะครับ มาขามครึ่งข้อนะครับเอาแล้วครับเจาะล่างเลยครับ นี่ครับ แม่โอ้โห ฟันศอกขวาครับกรรมการนับเลยครับ เปิดฉากขึ้นมาครับ แค่2 นาทีครึ่งนะครับยกแรกเท่านั้นเองครับเรียบร้อยไปแล้วครับโดนนับเอาแล้วครับ โดนนับนี่วิกฤตแล้วครับตอนนี้
มา รูปร่างโอ้ยโดนศอกอีกแล้ว
โอ้โห
มาจังหวะงัดด้วยศอกนะครับ เต็มๆเลยทีเดียวนะครับ
รุ่งอนันต์ต่อได้ยังไงครับมวยแบบนี้นี่แหละครับ ผมยังคิดอยู่ในใจเลยครับ
ทั้งขาทั้งศอกนะครับดูจุดนี้ก่อนครับควันศอกขวาร่วงเลยนะครับนี่กรรมการ
โอ้ย
นับเลยครับ และนี่อีกช็อตหนึ่งโอ้โห นะครับ เรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับ
มาเบิ้ลเบิ้ลซ้ำๆหน่อยครับโอ้โห
โอ้ ย
ประโยชน์ของยางกันฟันจะเห็นแล้วครับคุณพิเชษครับ